ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทยของพ่อดอน ระยองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อดอนระยองนี่งวดนี้ เป็นงวดแรกบ่พี่น้อง ครับโทรมาบอกพ่อแต้ม พ่อดอนระยองนะครับเนาะอาจจะเป็นงวดแรกนะพี่น้องเด้องวดนี้ นะครับ เตรียมเบิ่งในนี้กัน ครับงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่คือมือวันที่1สิงหาคม68เนาะพี่น้องเนาะเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง811 852ล่าง50เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกับของพ่อดอน ระยองนะครับ เลขก็ถือว่าบ่หลายหางนะพี่น้อง ครับ16แล้วพี่น้องเนาะ16สิงหาคม2568รัฐบาลไทยพ่อดอน ครับ ครับพอเพิ่นให้มาบนล่างนะพี่น้อง บนล่างวิ่ง 6 กับ 8นะครับ ครับจับคู่บหลายพี่น้องสี่หางนะครับ 65 85 89 69นะครับ เขาแต่ว่าพอถึงบนเน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อเลขสี่หางนะครับ ครับพอเพิ่นบอกกลับตัวไว้นำนะครับ ครับมาเบิ่งเลขสามตัวพี่น้อง6 8 9 8 5 6นะครับ ครับสองหางเนาะพี่น้องเนาะบ่หลายนะครับสามตัว ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันที่ 16 สิงหาคม 2568นะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยพ่อดอนระยอง บนล่างวิ่ง 6 กับ 8นะพี่น้อง ครับก็มี 65 85 89 69ครับกลับตัวไว้นำนะพี่น้องเด้อ ครับเลข 3 ตัวกับ 689 856นะพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นโทรมาบอกพ่อแต้มมื้อ เช้านะครับ นี่นะครับ 16 สิงหาคมบนล่าง 6 กับ 8 65 85 89 69เลข 3 ตัวกับ 689 856นะครับ เอาเลข 4 หางเนาะพี่น้องเนาะกลับตัวไว้นำบนล่าง นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับ 16 สิงหาคม 2568พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะถูกหวยนำกันนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม